ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้นะเราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะผมมีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามานะผมนั่นก็คือกิจกรรม Euro 2024 Best XI นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนักเตะที่เข้ามาใหม่นะผมจะเป็นตัวอะไรบ้างแล้วก็มีตัวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมรวมถึงกิจกรรมข้างในด้วยนะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างไปดูกันเลย โอเคครับเรามาดูเรื่องแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของรางวัลยูโรนะครับใครที่ปลดล็อกสัปดาห์ที่ 1 2 3 4 5 6 นะครับผมก็จะเลือกรับทางด้านของตรงนี้ได้แล้วนะครับ over 99 เนี่ยก็จะเป็นนักเตะทางด้านของอาคันจี้กับเมยองนะครับผมก็ใครอยากได้ตัว 99 นะครับก็มารับเอานะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นทางด้านของ 96 ถึง 99 นะครับเพราะว่าตัว 99 เนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจนะผมอากันจี้กับเมยองนะผมก็เลยจะจัดเป็น 96 ถึง 99 สุ่มไปเลยนะครับสุ่มสดๆนะครับ2แสงพอ2แสงแพงเสมอนะอันนี้เปิดแบบเปิดต่างจังหวัดได้ดิประเด็นไป ลุยครับผม นั่นแหละวอมาเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยยังไง GK 99เหรอใครวะ อุ้ย เอาดีๆเอาดีๆได้ตัวท็อปเลยเหรอเนี่ย ของแท้ ของแท้ มานะครับแต่ตัวนี้เหมือนจะขายได้นะแต่ว่าอาจจะดอยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะมันเปิด ให้สุ่มให้อะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะ แล้วก็ Euro Best XI นะครับมาดูกิจกรรมนี้นิดนึงนะตรงนี้นะก็จะมีผู้เล่นเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีทางด้านของมูเซล่านิโควิลเลียมนะครับลามินยาเมานะครับผมใครที่ชอบเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดเลยคือ speed แม่งให้มาโคตรแรงแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเรื่องร่างกายนะครับร่างกายดูจะบางมากๆนะแล้วก็เรื่องเท้าขวาเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่า ใครที่รอเด็กคนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นร่างที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะตอนนี้นะครับสามารถเอาไปเล่นได้ก็ไปสุ่มไปหากันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนนะครับผมก็จะมีให้แลกเปลี่ยนนะครับเรามาดูทางด้านของ Euro Base XI กันนิดนึงนะครับกดเข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีทางด้านของตัว 94 นะครับใช้ 4 ตัวนะแล้วก็นักเตะ Over 97 นะผมใช้ 2 ตัวแล้วก็นักเตะ Over 99 นะครับใช้ 1 ตัวเนาะก็ตรงนี้นะก็จะได้ นักเตะ 11 ตัว Best XI เนาะก็จะได้ทางด้านของพวกเมยองนะผมอาคันจี้วอลเกอร์ซาลิบานะผมคูคูเรย่านะผม ฟาเบนหลุยนะผมแล้วก็มูเซล่า นะตัวพวกนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็สุ่ม 99 ถึง 101 นะสำหรับตรงนี้นะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ นักเตะเก่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Euro Moment อะไรอย่างเงี้ยนะผม Euro Star นะ 94 ถึง 99 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้เนี่ย ก็เหมือนจะได้ทางด้านของพวก โรนัลโดนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าเป็นแบบซื้อขายไม่ได้นะแล้วก็ นิโควิลเลียมนะผมร่าง The Moment นะ แล้วก็จะมีแบบพวกโรดี้คาวาสเกเลียนะครับใครอยากได้หรือว่าใครอยาก หาตัวนักเตะนะผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับมาสุ่มตรงนี้ได้ตรงนี้นะก็จะใช้ตัว85นะผม3ตัว นักเตะ90 2ตัวนะผมแล้วก็นักเตะ94 2ตัวนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็กิจกรรมนะครับจะมีเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะก็มีให้เล่นแบบทิ้งทวนนะครับผมก็สรุปทวน Best XI นะก็ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเล่นเนี่ยก็จะได้เหรียญไปนะผมแล้วก็ถ้าเล่นเสร็จเนี่ยก็จะมีให้เลือกอาคาจี้กับเพชรแดงนะผม300เพชรนะก็เลือกเอานะผมเป็นการเลือกนะอย่าหลงนะผมไม่ได้รับทั้งหมดนะ แล้วก็อันนี้นะผมเมยองนะผมก็ใครอยากได้ตัวไหนนะผมหรือว่าอยากได้เพชรก็กดเพชรไปนะครับเล่นให้มันครบนะผมตรงนี้ก็แจกเพชรนะผมรวมๆเนี่ยประมาณ900 เพชรนะผมจากตรงนี้นะก็เป็นผมจะเอาเพชรนะหรือไม่ก็เอานักเตะไปแลกมัดเคก็ได้นะผม แล้วก็มาดู stat คร่าวๆกันนิดนึงนะครับตัวที่น่าสนใจนะผมหนึ่งเลยนิโควิลเลียมนะผมนิโควิลเลียมคือแม่งเร็วมากนะผมวิ่ง speed ต้น110นะผม speed ปลาย114จบสกอร์97คือแม่ง up เข้ามาแบบ คมมากร่างนี้นะครับแต่ว่าไม่มีเลี้ยงเร็วนะมีเหนือชั้นมียิงไซก้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ซ้าย5ขวา5แล้วโหดมากนะครับสำหรับนิโควิลเลียมอันนี้เหมือนจะเล่นล่าง RW ได้ไหมได้เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ LM นะครับซ้าย5ขวา5เนาะก็ มาเล่นกันได้สำหรับตัวนี้ต่อมานะผมก็จะเป็นทางด้านของมูเซล่านะผมถามว่าตัวนี้น่าสนใจไหมก็มองว่าเฉยๆสำหรับผมแล้วกันนะครับแต่ใครสาวกมูเซล่านะผมใครชอบเยอรมันก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมตัวนี้จ่ายบอลค่อนข้างโอเคอยู่นะครับค่า dribbling นะผมการจบสกอร์นะผมค่าวิ่งก็ พอเล่นได้นะผมสำหรับมูเซล่าตัวนี้นะครับตัวต่อมานะผมลามินยามาลนะผมก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปของน้องเขาแล้วนะครับก็วิ่งค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับ 113 นะครับผม speed ปลาย 110 นะแต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะดูจากโมเดลเขาก็รู้แล้วนะผมโอ้โหโมเดลยังไม่แก้นะผมรบกวนแก้ทีนะครับสำหรับ EA นะฝากไว้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมโรดี้ตัวนี้มี speed นะครับผม speed ก็ให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องเกมรับเนี่ยการตั้งรับเนี่ยการประกบเนี่ยให้มา112เลยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะผมสำหรับโรดี้นะก็ใครอยากได้กลางรับแบบโหดๆเนี่ยโรดี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวต่อมานะผมซาลิบาแล้วกันนะผมซาลิบาตัวนี้มีความเร็วนะครับรับแน่นนะก็สรรพคุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมซาลิบาเป็นตัวหนึ่งที่โหดอยู่แล้วนะครับ over 100ด้วยเนาะ อีกตัวหนึ่งนะผมเป็นคายวอลเกอร์นะผมคายวอลเกอร์ตัวนี้ก็อัพ speed เข้ามานะครับผมก็ speed ปลายเนี่ยล่อไป110เลยนะครับเม็ดเทานะตัวนี้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับในร่าง RB นะครับผมอาคันจี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมผมมองว่าอาจจะเป็นทางเลือกแล้วกันชอบตัวแปลกแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับคือเล่นได้ก็ไม่ได้แย่แต่ว่า over 99นะครับผมมัน แหม over น้อยไปนิดนึงนะครับผมคูคูเรย่านะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นทางเลือกนะครับผมสำหรับใครชอบสายตัวเล็ก LB นะครับผมก็แนะนำว่าให้เล่นนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมขอผ่านแล้วกันเพราะว่าผมเล่น LB RB ตัวเล็กไม่ได้จริงๆนะครับผมส่วนใครเล่นได้เนี่ยก็สามารถหยิบมาเล่นได้นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นร่าง over 100นะครับเป็นร่างที่ดีที่สุดแล้วเนาะประมาณนี้เลยส่วนตัวอื่นเนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะครับโอโม่ถามว่าโอเคไหมผมมองว่า เฉยๆว่าสำหรับตัวผมนะเฉยๆนะครับส่วนตัวนี้นะผมฟาเบียนหลุยนะผมตัวนี้ก็ ซ้าย5ขวา3ว่ะแต่มันก็ ดูเท้ามันแปลกๆนะผมส่วนโกนะผมเพิ่งได้สดสดร้อนๆนะผมไม้ไม่ยองตัวนี้ก็ เฉยๆเหมือนกันนะผมรอกิจหน้าดีกว่านะผมอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะสำหรับ over 100 101นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็โลโก้ระดับเซียนะผมระดับสุลต่านก็ใครที่ได้นักเตะ11ตัวจริงตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถมารับโลโก้ตรงนี้ได้นะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Euro Best XI นะครับผมเพิ่มเติมนะครับผมต่อเวลาพิเศษนะก็ตรงนี้เนี่ยเป็นExtra Time นะครับผม refresh เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากสุ่มหาทางด้านของลามินยามาลนะผมนิโกวิลเลียมนะครับสามารถมาสุ่ม top 50 ได้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีปรับ rate นิดนึงนะครับก็จะมีโอกาสได้ over 99 เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ 87% นะแต่ว่าพวก over 100 over 101 อะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสน้อยกว่า 1% นะครับผมตรงนี้ก็จะมีทางด้านของนิโกวิลเลียมนะผมวอลเกอร์ลามินยามาลนะผมเอ็มบัปเป้โรนัลโดนะผมโรดี้นะใครอยากได้ตัวอะไรก็ลองมาสุ่มดูนะครับตรงนี้เนี่ย refresh เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ใช้ 6,000 แต้มเหมือนเดิมนะครับหรือว่า 6,000 โทเค็นเหมือนเดิมนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเก็บแต้มไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาสุ่มเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ